CGI ถือว่าเป็นเทคโนโลยีขั้นพื้นฐานสำหรับภาพยนตร์ในยุคนี้ไปซะแล้ว เพราะไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ที่มีเนื้อหาแฟนตาซี ไปจนถึงภาพยนตร์สยองขวัญ โรแมนติก หรือดราม่า CGI ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้ช่องโหว่ของภาพยนตร์เรื่องนั้นๆ ดูสมบูรณ์แบบขึ้นมาได้ทำให้มันชัดเจนเลยว่ายิ่งเป็นภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์เรื่องดังๆแล้ว เทคโนโลยีเหล่านี้มันจึงสำคัญมากๆ แถมยังมีการพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดในแต่ละปีแบบไม่จบไม่สิ้น แต่ถ้าเราไปลองสำรวจโลกอีกด้านของภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ที่ดันเป็น CGI ยอดแย่จนเราแทบจะรับไม่ได้ล่ะ เรื่องราวเหล่านั้นก็คงจะเต็มไปด้วยข้อกังขา และความทรงจำอันเลวร้ายปรากฏออกมาไม่น้อยเลย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู ฉาก CGI ยอดแย่ในตำนาน ว่ามันจะมีฉากไหน ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ๆบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ มังกรสามหัวและมังกรลิวกังจาก Mortal Kombat Annihilation ปี 1997 Mortal Kombat ฉบับยุค 90 ถือว่าเป็นภาพยนตร์จากเกมที่มีเสียงวิจารณ์แตกมากๆในยุคนั้น บางคนอาจจะชอบในความกล้าบ้าบิ่นของมัน แต่ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนที่สุดก็คือไม่ว่าจะยังไง มันก็จะยังคงสถานะเป็นภาพยนตร์ดัดแปลงจากเกมที่ยังไม่สมบูรณ์ดีนักอยู่ดี โดยสิ่งที่เป็นแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ของมัน ก็ได้ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ฉบับภาคต่อภาคที่ 2 เพราะในฉากไคลแม็กซ์เกือบช่วงท้ายๆของเรื่อง ที่ตัวเอกของภาคอย่างนักสู้กังฟูลิวกังจะต้องแปลงร่างเป็นมังกร ไปสู้กับปีศาจมังกรสามหัวนั้น CGI ของฉากนี้ก็เรียกได้ว่าทำออกมาแย่อย่างสมบูรณ์แบบ ชนิดที่ว่าเราไม่สามารถที่จะหาข้อดี หรือความสวยงามของมันออกมาได้เลยแม้แต่นิด ร่างของมังกรลิวกังและมังกรสามหัว ถูกนำเสนอออกมาชัดเจน ว่ามันถูกยกออกมาจากเกมเก่าๆในยุคนั้น เพราะแสงเงาและพื้นผิวของมัน ไม่มีมิติของความสมจริงปรากฏออกมาเลยแม้แต่นิด แค่นั้นยังไม่พอภาพยนตร์ก็ยังพยายามจะนำเสนอฉากฟ้าผ่าและพายุ จนทำให้แสงของฉากนี้มันดูแข็งและไม่สมจริงมากขึ้นไปอีก เรียกได้ว่านอกจากจะทำเนื้อเรื่องออกมาได้ไม่ดีเท่าเกม CGI ก็ยังดูแย่มากๆ จนเกม Mortal Kombat ในช่วงเวลานั้น ดูมีกราฟิกที่สวยขึ้นมาทันตาเห็นเลย หนอนผีจาก Freddy vs Jason ปี 2003 อันที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็น Friday the 13 ของเจสันหรือ Nightmare on Elm Street ของ Freddy Krueger ทั้งสองแฟรนไชส์ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกที่มีการใช้ Practical Effect ได้ดีอยู่แล้ว และ CGI เก่าๆของมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแย่แต่อย่างใด แต่ทำไมเมื่อทั้งสองเรื่องเข้ามา cross over กัน ฉาก CGI แย่ๆ มันก็ดันปรากฏออกมาให้เราได้เห็นจนเจ็บใจกันไปซะอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะหนึ่งในฉากแปลกๆ อย่างตอนที่หนอนหน้าเฟรดดี้ปรากฏตัวออกมาในโรงพยาบาล ก่อนจะดูดบารากุอย่างสบายใจเฉิบ เราจะสังเกตได้ชัดเลยว่า CGI ของตัวหนอนเฟรดดี้มันออกมาแย่มากๆ ราวกับเป็นก้อนโพลีกอนในเกม PlayStation 1 หรือหนักไปถึงขั้นยุค 8 บิต ไม่มีการปรับแสงเงา หรือมิติผิวของหนอนออกมาให้ดูดีเลยแม้แต่นิดจนเอฟเฟกต์เก่าๆ ที่เคยปรากฏออกมาในภาพยนตร์ภาคก่อนๆในยุค 80-90 ดูดีขึ้นมาทันที แถมแค่นั้นยังไม่พอทีมงานก็ยังขยันที่จะนำเสนอเฟรดดี้ตัวหนอนนี้ออกมาเรื่อยๆ จนผู้ชมเอียนกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียว ตาปีศาจแมรี่เจนจากสกูปี้ดูปี 2002 แม้ว่าจริงๆ แล้วสกูปี้ดูฉบับปี 2002 มันจะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่จำเป็นจะต้องมี CGI ดีเลิศหรือสวยงามอลังการอะไรขนาดนั้น เพราะมันคือภาพยนตร์คอมเมดี้ที่ขายความฮาของสัตว์ประหลาดและบรรดาผี มันจึงลงตัวกับมุกตลกของมันแบบไม่มีปัญหาอะไรมากนัก แต่ใครจะไปคิดว่าในบางฉากของเรื่อง มันจะมีการปล่อยเกรดทำ CGI ที่เลวร้ายมากๆ ชนิดที่แค่ฉากนี้ฉากเดียวก็อาจจะทำให้ภาพยนตร์ดู downgrade ลงไปได้เลย ซึ่งนั่นก็คือฉากที่ตัวละครแมรี่เจนของไอล่าฟิชเชอร์กำลังซ้อนท้ายรถของแชกกี้ก่อนที่เธอจะแอบเผยหน้าตาของปีศาจออกมาให้สกูปี้ดูเห็นตอนที่รถแล่นอยู่ ซึ่งฉากนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้แย่มากๆ เพราะ CGI ตรงดวงตาสีเขียว และจังหวะที่แมรี่เจนขยับหน้าของตัวเองยืดไปมา มันดูแย่สุดๆ ราวกับเป็นงานตัดแปะที่ไม่น่าจะให้อภัยได้ แต่ถึงยังไงองค์ประกอบของเรื่องที่ไม่ได้มีการใช้เอฟเฟกต์พิเศษหวือหวาอะไร ก็ยังพอที่จะทำให้เราปล่อยผ่านมันไปได้ง่าย ๆ อยู่ดี ฉลามกัดจาก Deep Blue Sea ปี 1999 ฉากฉลามงับตัวละครแฟรงคลินของซามูเอล แจ็กสันในตอนที่ตัวละครของเขากำลังกล่าว speech สุดกินใจ ถือว่าเป็นฉากในตำนานที่มักจะถูกเอาไปพูดถึงผ่านหลายแง่มุมมากๆ ทั้งในรูปแบบฉาก jump scare ที่น่าจดจำ ฉากการตายแบบไม่ทันได้ตั้งตัวในตำนาน รวมไปถึงเป็นฉากที่มาแบบเหนือความคาดหมายจนใครๆก็นึกไม่ถึง แต่เราก็ต้องยอมรับกันตามตรง ว่าถ้าเอามาดูกันชัดๆแล้วล่ะก็ ฉากนี้ก็ถือว่าเป็นฉากที่มีการใช้ CGI เลวร้ายที่สุดฉากหนึ่ง เพราะฉลามที่ปรากฏออกมางับแฟรงคลิน ไม่ว่าจะมองมุมไหน มันก็เป็นการใช้ CGI ที่ดูไม่เนียนตา ชนิดที่ว่าเอาฉากอื่นๆที่ไม่ได้ดีมากมาเทียบ ฉากนี้ก็ยังดูแย่อยู่ดี และตัวฉลามก็ดูเหมือนว่าจะหลุดออกมาจากเกมเก่าๆ ทั้งๆที่ฉากนี้มันควรจะเป็นฉากสำคัญที่สมบูรณ์แบบในทุกๆแง่มุมมากที่สุด แต่ทีมงานก็ดันปล่อยให้ฉลามที่เป็นไฮไลท์สำคัญของเรื่อง กลายเป็นก้อน CGI เน่าๆที่โผล่มางับคนแทน แต่ถึงยังไงหากมองในอีกมุมหนึ่ง มันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่แปลกดีของ Deep Blue Sea ที่หลายๆคนจะไม่มีวันลืมลงไปอย่างแน่นอน ฉากควิดดิชและเซนทอร์จากแฮร์รี่พอตเตอร์ and the Sorcerer's Stone ปี 2001 แม้ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จะเป็นแฟรนไชส์ที่เติบโตมากับใครหลายๆคน ทั้งการค่อยๆเริ่มต้นจากยุค 2000 ต้นๆ มาจนถึงช่วงยุค 2010 แต่ก็อย่าลืมไปว่าในภาพยนตร์ภาคแรกอย่างศิลาอาถรรพ์เทคโนโลยี CGI หลายๆอย่าง ก็ยังถือว่าอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่าน ภาพยนตร์จึงมีข้อผิดพลาดบ้าง รวมไปถึงความไม่สมบูรณ์แบบเล็กๆ น้อยๆ ปรากฏออกมา อย่างฉากการเล่นควิดดิชที่ถูกนำเสนอออกมาเป็นครั้งแรก และฉากการปรากฏตัวของเซนทอร์ที่เห็นชัดๆเลยว่าการทดลองใช้ CGI ของภาพยนตร์เรื่องนี้ มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ราวกับว่ามันเป็นงานที่คาบเกี่ยวมาจากยุค 90 และเมื่อพอไปเทียบกับฉาก practical effect ที่ทีมงานสร้างขึ้นมาเอง เราก็จะพบว่าสไตล์พวกนั้นยังเหมาะกับภาพยนตร์มากกว่า แต่ถึงยังไงในเวลาต่อมา ภาคต่อของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็แทบจะไม่มีปัญหานี้อีกต่อไป เพราะการพัฒนา CGI จนสมจริง มันเข้ามาในช่วงเวลานั้นพอดี จนภาพยนตร์แฟรนไชส์นี้ก็ถือว่ามีสไตล์เด่นชัด นอกจากนี้อีกหนึ่งสาเหตุ ที่ทำให้ภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรก ถูกพูดถึงในประเด็นของ CGI มากกว่าที่ควรจะเป็น มันก็มาจากการถูกเปรียบเทียบกับตัวภาพยนตร์ชุดอีกเรื่อง อย่าง The Lord of the Rings ที่เข้าฉายในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เพราะในรายนั้นตัวละครกอลัมก็ได้สร้างปรากฏการณ์ชนิดที่ว่าผ่านมาจนถึงตอนนี้แล้ว CGI ใน The Lord of the Rings ก็ไม่เคยเก่าลงไปเลยแม้แต่นิด
You know what is hidden in the school at this very moment, Mr. Potter.
แมวหน้าคนจาก Cats ปี 2019 คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วกับ Cats ภาพยนตร์ที่หลายๆ คนยกให้ล้มเหลวในทุกๆ ด้านมากที่สุดประจำปี 2019 เพราะมันคืองานรวมซูเปอร์สตาร์จำนวนมาก แต่กลับกลายเป็นการเอาทุกคนมาฆ่าจนเละดีๆ นี่เอง นักแสดงและศิลปินหลายๆ คน ถูกจับแต่งตัวให้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งแมวแบบไฮบริดที่ดูยังไงมันก็ไม่สบายตาเลยแม้แต่นิด ตลอดทั้งเรื่องราวนี้ ผู้ชมจะต้องทนมองบรรดาสัตว์จำนวนมาก ที่ปรากฏออกมาพร้อมกับ CGI ซึ่งดูเหมือนจะตั้งใจทำออกมาให้ทรมานคนดูมากที่สุด โดยสิ่งที่หลายๆ คนเห็นตรงกันว่ามันไม่ work มากๆ ก็คือการประสานหน้าของนักแสดงเข้าไปกับร่างของแมว ที่ดูยังไงมันก็ไม่เนียนตา จนนักแสดงหลายๆ คน ดูน่ากลัวจนไม่เหลือเค้าโครงของความเป็นนักแสดงคุณภาพเลยด้วยซ้ำและแม้ว่าหลายๆ คนจะยอมรับว่า CGI ในส่วนอื่นๆ และดนตรีของภาพยนตร์เรื่องนี้ มันจะไม่ได้แย่มากนัก และยังอยู่ในขั้นที่รับได้ แต่เรื่องของการออกแบบตัวละครที่น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด มันก็ดันออกมาแปลกทั้งๆที่มันควรจะเป็นสิ่งที่ทีมงานต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรก
And you'll dance with these beautiful ghosts.
การแปลงร่างของมัทไทอัสจาก The Mummy Returns ปี 2001 อย่างที่กล่าวไปว่ายุคต้นๆ 2000 ยังเป็นยุคที่การทดลองใช้ CGI กำลังอยู่ในช่วงตั้งไข่ และมีข้อผิดพลาดปรากฏออกมามากมาย ซึ่ง The Mummy Returns ที่เป็นภาคต่อของภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในช่วงปลายยุค 90 ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งในเหยื่อของการทดลองครั้งนี้ เพราะแม้ว่าภาพยนตร์จะยังคงรักษาความสนุกและคุณภาพของการผจญภัยอันเหลือล้นเอาไว้ได้ แต่ความผิดพลาดของ CGI ที่ยังไม่เสถียรนักก็ได้สร้างแผลฉกรรจ์เอาไว้ให้กับตัวละครมัทไทอัสของดเวนจอห์นสัน นักมวยปล้ำชื่อดังเจ้าของฉายา The Rock ที่กำลังเริ่มเข้ามามีงานแสดงในวงการภาพยนตร์ เพราะบทของมัทไทอัสหรือ The Scorpion King ที่ถูกต้องสาปให้มีร่างกายน่าเกลียดน่ากลัว มันก็แน่นอนว่าทีมงานก็จำเป็นจะต้องเนรมิตร่างกายของ The Rock ให้ออกมาน่าเกลียดน่ากลัวและน่าเกรงขามมากที่สุดตามไอเดีย ร่างกายของเขาจะต้องมีบาดแผลและร่องรอยของการกลายพันธุ์ที่จะทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นให้ได้ แต่ก็แน่นอนว่า CGI ในยุคนั้น ลำพังแค่การสร้างฉากและสร้างพวกมัมมี่มันก็ยากมากพอแล้วสำหรับภาพยนตร์ที่ไม่ได้เน้น CGI ขนาดนั้นอย่าง The Mummy ร่างของมัทเทียสจึงออกมาดูน่าเกลียดเพราะ CGI มันมีคุณภาพไม่ถึง หน้าตาแล้วร่างกายของตัวละครนี้ได้แปรสภาพไปเป็นตัวละครจากเกม PlayStation 2 ที่มีคุณภาพตามมีตามเกิด จนแทบจะเป็นฝันร้ายของ The Rock เลยทีเดียว เพราะแม้ว่าจะมีภาพยนตร์ภาคแยกอย่าง The Scorpion King ที่ The Rock เป็นตัวเอกเข้าฉายในปีถัดไป แต่หลังจากนั้น The Rock ก็ไม่กลับมาแสดงบทนี้อีกเลย แม้ว่าภาพยนตร์ชุดนี้จะมีการสร้างต่อลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน นีโอปะทะกองทัพสายลับสมิธจาก The Matrix Reloaded ปี 2003 ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า The Matrix Reloaded คือภาพยนตร์ภาคต่อที่มีฉากแอคชั่นดีๆ ปรากฏออกมาเยอะไม่แพ้กับภาคแรกเลย และแม้ว่าอาจจะไม่คลาสสิกเท่า แต่ฉากพวกนั้นก็ล้วนกลายเป็นฉากที่น่าจดจำสำหรับแฟนๆ เพียงแต่ว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆ ฉากบางฉากมันก็กลับทำให้เราเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ถึงความไม่สมบูรณ์แบบด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่าง โดยหนึ่งในนั้นก็คือฉากการต่อสู้ขนาดใหญ่ฉากหนึ่งของภาพ ที่ตัวละครนีโอจะต้องสู้กับสายลับสมิธที่ปรากฏตัวออกมาเป็นจำนวนแบบอนันต์ไม่จบไม่สิ้น ซึ่งฉากนี้ก็ถือว่าเป็นฉากไฮไลท์ของเรื่อง ที่มีการโชว์เทคนิคพิเศษออกมาหนักมากๆ ทั้งการสร้างสายลับสมิธออกมาด้วย CGI ให้เยอะที่สุด และเคลื่อนไหวให้ดูแตกต่างมากที่สุด รวมไปถึงนีโอที่แม้จะมีแค่คนเดียว แต่ movement และการต่อสู้จะต้องเคลื่อนไหวด้วยท่าทางศิลปะการต่อสู้หลายๆแขนงแบบรันต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งในช่วงเวลานั้นที่เป็นช่วงต้นยุค 2000 นี่ก็อาจจะเป็นฉากที่อลังการ และสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมมากพอแล้วทว่าพอยุคสมัยเริ่มขยับไปทีละนิดพร้อมกับเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดไปแบบไม่รอใคร หลายๆ คนก็เริ่มที่จะกลับมาเอะใจกับการใช้ CGI ในการสร้าง movement ของตัวละคร เพราะเมื่อเราลองสังเกตดีๆ เราจะพบว่าท่าทางการขยับของนีโอทั้งตัวในตอนที่การต่อสู้มันขยับไปจนถึงจุดไคลแม็กซ์ตัวนีโอจะดูเป็น CGI แบบก้อนๆ คล้ายกับหมากฝรั่งหรือดินน้ำมันที่ยืดหยุ่นไปมายังไงอย่างนั้น จนมันเริ่มที่จะดูไม่เนียนตา เมื่อเรามองย้อนกลับไปจากยุคนี้ จนนี่อาจจะกลายเป็นหนึ่งในฉากที่เป็นตัวอย่างของ CGI ที่ตกยุคไปแล้ว ฉากมอนทาสงครามโลกจาก The Imitation Game ปี 2014 ถือว่าเป็นจุดด่างพร้อยจุดเดียวสำหรับภาพยนตร์ที่ดีมากๆ อย่าง The Imitation Game ที่เล่าเรื่องราวของอัจฉริยะ ผู้เป็นบิดาของการคิดค้นคอมพิวเตอร์ยุคแรกอย่างอลันทัวริง ที่สามารถผลิตเครื่องจักรขนาดใหญ่ มาดักจับรหัสการโจมตีของพวกนาซีในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้สำเร็จ อีกทั้งภาพยนตร์ก็ยังมีแต่ข้อดีจากนักวิจารณ์และผู้ชมเต็มไปหมด การแสดงของเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชออกมาไร้ที่ติสุดๆ อีกทั้งเนื้อหานั้นก็ซึ้งกินใจ จนสามารถเข้าชิงรางวัลออสการ์ได้หลายสาขามากๆ จนแทบจะไม่มีใครคาดคิดว่าข้อเสียเดียวเล็กๆของภาพยนตร์จะปรากฏออกมาเพียงไม่กี่วิเท่านั้น โดยฉากดังกล่าวจะโผล่ออกมาสั้นๆ ในช่วงที่ภาพยนตร์กำลังนำเสนอมอนทาจของสงครามโลกครั้งที่ 2 ผ่านสมรภูมิแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ได้เลยว่ามันคือที่ไหนกันแน่ ในพื้นที่การรบที่กว้างกินพื้นที่ไปหลายประเทศของทวีปในยุโรป โดยในฉากดังกล่าว CGI ที่นำเสนอเอฟเฟกต์ของระเบิดและไฟ ที่เป็นองค์ประกอบรอบๆรถถัง มันก็ดันออกมาดูแย่มากๆ ราวกับว่าเป็น CGI เฟซปลอมๆของภาพยนตร์เกรด B ยังไงอย่างนั้น ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเสียเล็กๆของภาพยนตร์ที่เวลาคนสังเกตเห็นขึ้นมาทีไรก็มักจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดทุกครั้งที่นึกออก ซึ่งก็ได้แต่สงสัยว่าทีมงานปล่อยผ่านฉากนี้มาได้ยังไง มันจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีกว่านี้ไหม ฉากนี้มันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วพวกเขาอาจจะไปหา footage จริง ๆ มาตัดลงไปสั้นๆก็ได้ ฉาก surfboard จาก Die Another Day ปี 2002 Die Another Day ถือว่าเป็นภาพยนตร์ในแฟรนไชส์ 007 เวอร์ชันของ Pierce Brosnan ที่อยู่ในช่วงข้ามรอยต่อจากยุค 90 มาจนถึงยุค 2000 นี่จึงเป็นยุคเปลี่ยนผ่านที่ภาพยนตร์สายลับชุดนี้ ต้องใส่การเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเข้าไป ทั้งสไตล์การเล่าเรื่อง วิธีการนำเสนอ การใส่ลูกเล่นให้น่าสนใจกว่าเดิม เพื่ออัปเดตตัวเองให้ทันกับยุคสมัยของผู้ชม ที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอด โดยในยุคของ Pierce Brosnan นั้น ความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดก็คงจะเป็นการใช้เทคโนโลยี CGI ในฉากต่างๆของภาพยนตร์ที่แน่นอนว่ามันจะมีมากขึ้นกว่าเดิมแบบหลายเท่าตัว Die Another Day จึงกลายเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ตกเป็นหนูทดลองของเทคโนโลยีนี้ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าในฉากที่ต้องโชว์ CGI แบบหนักๆ หลายๆ ฉากมันก็จะดูมีปัญหามากๆ จนบรรดาคนดูก็ต่างสังเกตได้ แต่หนึ่งในฉากที่แย่จนโดดเด่นขึ้นมา ก็คงจะหนีไม่พ้นฉากเล่น windsurf ของเจมส์บอนด์ที่มันออกมาดูเชยและดูแย่ เนื่องจาก CGI มันเหมือนกับเกมใน PlayStation 1 ซึ่งภาพแบบนี้มันอาจจะเหมาะกับเกมในยุคนั้นเท่านั้น ไม่ได้เหมาะกับภาพยนตร์แบบนี้เลย คลื่นของน้ำและก้อนน้ำแข็งในฉากมันดูแข็งทื่อมากๆ ราวกับมีการจับเจมส์บอนด์ไปใส่ไว้ในฉากแอนิเมชันเก่าๆ นี่จึงเป็นฉาก CGI ที่ไม่น่าจดจำสุดๆของแฟนๆ 007 ในยุคนั้น และน่าจะเป็นยุคสุดท้ายที่มีอะไรแบบนี้ปรากฏออกมาในแฟรนไชส์ โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของฉาก CGI ยอดแย่ในตำนาน จากภาพยนตร์ชื่อดังที่หากสังเกตดีๆแล้ว ช่วงปลายยุค 90 มาจนถึง 2000 ต้นๆ ถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่เทคโนโลยีเหล่านี้ ก็ได้เข้าไปสร้างความผิดพลาดอันไม่น่าให้อภัยในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องมาแล้ว จนกลายเป็นรอยด่างที่เราจะไม่มีวันลืมลงไป แถมมันยังน่าแปลกใจอีกด้วย ว่าต่อให้ภาพยนตร์ในยุคหลังๆ CGI ก็ยังคงมักจะสร้างปัญหาเดิมๆให้กับภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์จริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีฉากไหนในภาพยนตร์ชื่อดังที่มี CGI ยอดแย่ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ